สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของอัลกอริทึมนะครับ อัลกอริทึมคืออะไรนะครับอัลกอริทึมนั้นก็เป็นขั้นตอนที่ใช้ในการแก้ปัญหานะครับซึ่งประกอบไปด้วยวิธีการที่เป็น ลำดับขั้นนะครับจนกระทั่งแก้ปัญหาได้สำเร็จนั่นเองนะครับการแสดงอัลกอริทึมนั้นอาจทำได้หลายวิธีนะครับเช่นการเขียนอธิบาย โดยข้อความการวาดภาพเพื่ออธิบายนะครับหรือว่าการใช้สัญลักษณ์นั่นเองนะครับเรามาดูในตัวอย่างที่1กันก่อนนะครับถ้านักเรียนต้องการ เดินทางจากประตูหน้าโรงเรียนนะครับไปโรงอาหารนะครับ อาจจะเขียนได้ดังนี้นะครับ ในการเขียน การแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับก็อาจจะเขียน เริ่มต้นนะครับจากนั้นก็ ไปที่ประตูหน้าโรงเรียนนะครับจากนั้นเดินตรงไปจนถึงอาคารที่3นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับเดินตรงไปถึงอาคาร5นะครับเลี้ยวขวา เดินตรงไปถึงอาคาร7นะครับจากนั้นก็เดินเข้าไปใต้อาคาร7แล้วก็จะถึงโรงอาหารนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงอัลกอริทึมโดยการใช้ การเขียนอธิบายโดยการใช้ข้อความนั่นเองนะครับนักเรียนอาจจะมีวิธีการอธิบายการแก้ปัญหาให้ผู้อื่นได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีของนักเรียนนั้นอาจจะมี ความกระชับหรือว่าสั้นลงหรือว่าสามารถ อธิบายได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าสมมติจาก อัลกอริทึมที่เราเขียนโดยการแก้ปัญหา โดยการใช้ข้อความเมื่อสักครู่นี้นะครับจะมาเขียนโดยการ วาดภาพแทนนะครับก็จะได้รูปในรูปแบบดังนี้นะครับก็จะสังเกตว่าในรูปนี้ก็จะมีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือลูกศรนะครับ ลูกศรนั้นก็จะพานักเรียนนั้น ไปยังโรงอาหารได้เช่นกันนะครับการแสดงอัลกอริทึม อาจจะ มีหลายวิธีแล้วก็ตามความเหมาะสมของวิธีนั้นๆนะครับอย่างเช่นรูปภาพบางครั้งเราก็อาจใช้รูปภาพในการแสดงอัลกอริทึมแล้วให้ผู้อื่นได้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น นะครับ เรามาดูอัลกอริทึมที่ใช้สัญลักษณ์กันบ้างนะครับซึ่งสัญลักษณ์นั้นนะครับก็ต้องเป็นสัญลักษณ์ที่มีมาตรฐานเดียวกันนะครับตัวอย่างในนี้ก็จะมีอัลกอริทึมอยู่ สัญลักษณ์นะครับ ขอโทษทีนะครับสัญลักษณ์นะครับ ของอัลกอริทึมที่เราใช้ในการ เขียนในผังงานนะครับก็จะมีนะครับรูปวงรีนะครับคือการเริ่มต้นหรือการจบการทำงานนะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็คือการปฏิบัติงานหรือกระบวนการหรือว่าขั้นตอนนั่นเองนะครับ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับก็คือการตัดสินใจนั่นเองนะครับ รูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานนะครับก็การนำเข้าข้อมูลผ่านทางแป้นพิมพ์นะครับ วงกลมเล็กๆนะครับก็เป็นจุดในการเชื่อมต่อนะครับ ส่วนเส้นทิศทางนี้ก็เป็นทิศทางในการดำเนินงานนะครับ การแสดงอัลกอริทึมด้วยสัญลักษณ์นะครับเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผังงานถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า flowchart นะครับ สำหรับ อัลกอริทึมที่เป็นการเรียงลำดับนะครับจาก ขั้นตอนแรกไปถึงขั้นตอนสุดท้ายเราจะเรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะครับส่วนผังงานที่ต้องมีการแบบตัดสินใจนะครับก็มีสัญลักษณ์นี้นะครับก็เราก็จะเรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบทางเลือกนั่นเองนะครับ จากตัวอย่างที่1เมื่อสักครู่นี้นะครับหากเราเขียนมาเป็นผังงานเราก็จะได้ ผังงานในลักษณะรูปแบบนี้นะครับสังเกตว่าอันไหนที่เป็นขั้นตอนธรรมดาเนี่ยเราจะใช้ สัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเห็นไหมอันนี้เป็นขั้นตอนที่เราดำเนิน ขั้นตอนที่1ไปขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่2ไป3เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเรียงไปตามลำดับนะครับ เราจะเรียกว่าการเรียงลำดับขั้นตอนก็ได้นะครับ ตัวอย่างที่2นะครับเรื่องของการทำความสะอาดห้องเรียนนะครับ ห้องเรียนที่เราใช้เรียนหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆเป็นพื้นที่ที่เราต้องใช้ร่วมกันครับดังนั้น ก่อนกลับบ้านนะครับเราต้องช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนนะครับ ปัญหาดังกล่าวเนี่ยสามารถจะเขียนผังงานได้ใน2ลักษณะดังนี้นะครับ เรามาดูในสัญลักษณ์ ในขั้นตอนแรกกันก่อนนะครับหากเป็นการเขียนผังงานโดยการใช้เงื่อนไขนะครับเราอาจจะต้องตรวจสอบเงื่อนไขก่อนว่าเมื่อเริ่มต้นแล้ว เราตรวจสอบว่าห้องเรียนของเรานั้นสะอาดหรือเป็นระเบียบ จริงไหม ถ้าจริงนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะเดินทางกลับบ้านได้เลยนะครับเพราะว่าห้องเรียนของนักเรียนนั้นสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบอยู่แล้วดังนั้นนักเรียนไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดก็ได้นะครับ แต่หากว่า ห้องเรามาตรวจสอบแล้วว่าห้องเรียนนั้น มันไม่ได้สะอาดมันไม่เป็นระเบียบดังนั้นมันก็คือเงื่อนไขที่มันไม่จริงนั่นเองนะครับดังนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทำนักเรียนก็ต้องทำความสะอาดห้องเรียนนั่นเองนะครับ นะครับทำความสะอาดเสร็จปุ๊บก็ ขั้นตอนก็จะเรียงไหลไปตามเส้นของ ทิศทางการทำงานนะครับก็มาจุดเชื่อมแล้วก็ลงมาด้านล่างก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้นะครับ แล้วดูในขั้นตอนทำความสะอาดห้องเรียนกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่เรียงเป็นลำดับนะครับอาจจะเริ่มต้นด้วยการลบกระดานทำความสะอาดพื้นจัดโต๊ะเก้าอี้นำขยะไปทิ้งแล้วก็จบนะครับ ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้บางขั้นตอนนั้นอาจจะสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนกันได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเรียงลำดับ ตามในหนังสือหรือว่า ตามใน คนอื่นเรียงลำดับก็ได้ครับ บางครั้งนักเรียนอาจจะทำความสะอาดพื้นก่อน แล้วก็จัดโต๊ะเก้าอี้ ไปอยู่ขั้นตอนสุดท้ายก็ได้นะครับหรือว่าทำความสะอาดพื้นก่อนนำขยะไปทิ้งเสร็จแล้วกลับมาจัดโต๊ะเก้าอี้ก็ได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้นั่นเองนะครับ ในการแก้ปัญหานั้นนะครับ เราก็จะทำเป็นแบบขั้นตอนหรือว่าเราเรียกว่า อัลกอริทึมนะครับ ก็จะทำให้ผู้แก้ปัญหาเข้าใจกับปัญหา แล้วก็สามารถเลือกวิธี ที่เหมาะสมได้นะครับ ซึ่งปัญหาเดียวเนี่ยอาจจะมีวิธีการแก้ปัญหาได้หลายวิธีนั่นเองนะครับ การใช้หลักการในแก้ปัญหานั้นก็จะมีประโยชน์ดังนี้นะครับ ก็1นะครับก็ฝึกการคิดอย่างเป็นระบบนะครับ สองก็สามารถฝึกหาคำตอบอย่างมีเหตุผลนะครับ 3ทำให้แนวทางการแก้ปัญหา นะครับ ได้เห็นแนวทางแก้ปัญหาอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งเมื่อเราผนวกเข้าไปเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ปัญหาที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันเนี่ยได้ง่ายขึ้นได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็จะมีใบงานให้เรียนได้ทำก็เป็นกิจกรรมที่ 1.2 นะครับ เรื่องของการแก้ปัญหาด้วยอัลกอริทึมนะครับ ข้อแรกนะครับให้นักเรียนเรียงลำดับ กิจกรรมนะครับ ที่กำหนดเอาไว้ให้นะครับ พร้อมอธิบายเหตุผลของการเรียงลำดับนั้นด้วยนะครับ ว่าทำไมเราต้องเรียงลำดับนั้นเป็นลำดับที่1นะครับก็ ลำดับที่2หรือว่าต้องต่อจากลำดับอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้นักเรียนเขียนเหตุผลมาด้วยนะครับ ซึ่งจะมีข้อย่อยด้วยนะครับ จากลำดับการแก้ปัญหาที่นักเรียนเขียนลงไปในตารางเนี่ยนะครับ นักเรียนจะสามารถเขียน ผังงานได้อย่างไรการเขียนผังงานก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เป็นขั้นตอนการ ทำความสะอาดห้องเรียนนะครับ จากลำดับการแก้ปัญหานั้นนักเรียนจะสามารถ สลับขั้นตอน หรือว่าสลับ ลำดับกิจกรรมที่กำหนดเอาไว้ได้หรือไม่เพราะว่าอะไรนะครับ อย่างเช่นตอนแรกนักเรียนเรียงเอาไว้แล้ว นักเรียนจะสามารถสลับ กิจกรรมที่นักเรียนทำได้หรือไม่นะครับ เพราะว่านะครับ ส่วนข้อที่2นะครับก็ให้นักเรียนนะครับ สั่งให้ศิลปินเนี่ยนะครับวาดภาพในส่วนที่เขาขาดหายไปนะครับ โดยการนำตัวเลขจากบัตรคำสั่งเนี่ยนำตัวเลขเนี่ยนะครับ มาเรียงลำดับนะครับ สังเกตว่าจะเหลือเส้นที่เขายังเขียนไม่เสร็จอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 7 ด้วยกันดังนั้นนักเรียนจะต้องเรียงลำดับด้วยกันอยู่ 7 อันนะครับ นักเรียนก็เขียน โดยการเขียนตัวเลขนะครับ เขียนต่อเนื่องกันมา ให้นักเรียนทำในสมุดนะครับ ซึ่งเสร็จแล้วนักเรียนก็อาจจะถ่ายรูปส่งมาให้ครูประจำชั้นได้ ดูความคืบหน้านะครับครูประจำชั้นอาจจะส่งมาให้คุณครูแชมป์อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอสวัสดีครับ